สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ เราก็มาเข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ เพื่อนๆขาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะมาป่าที่เคยมี แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกแล้วเนาะไปติดตามชมกันเลยค่ะ อันนี้ป่านี้มันเพิ่งขึ้นนะเพื่อนๆขาดูสินี่ตุ่มตุ่มนะเพิ่งขึ้น
And here, how many?
อ๋อ มันเพิ่งขึ้นเองน่าจะมีรอยเก็บหรือเปล่า De plockar รู้เนี่ย De har plockat เลยเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น มีคนรอยคนเก็บไปแล้วแหละนี่ดูนะตรงนี้ก็เพิ่งขึ้นเพื่อนๆขาด้วยอ่ะมาเก็บตามเขาอีกแล้วครับเพื่อนๆขาเมื่อวานก็เก็บตามเขาแต่ว่าได้อยู่นะ เมื่อวานป่าที่ไหนไปอ่ะ แต่ป่านี้ไม่รู้สิ นี่มาเจอ อุ้ยเฮ้ย ดูดิดอกเล็กๆเพื่อนๆกันแต่ก็เขาว่าเป็นเห็ดหน้าร้อนนะ ไม่รู้สิ ไม่ใช่แล้วมั้งเอาไปรวมกับเมื่อวานเพื่อนๆขาบอ
Here, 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 here.
อ๋อ นี่แปลว่าป่านี้ยังเพิ่งขึ้นเหรอดอกน้อยก็เอากันเขาไม่เอาดอกเล็กเราก็เอา นี่นะคะ เห็ดเหลืองโปะไว้ก่อนโปะไว้ยุงอุ้ยอู้ดูขาเลยไหนมาแต่เช้าเลยนะตอนนี้ก็8 โมงกว่า กินข้าวเช้าเสร็จก็มาเลย เข้าป่า คุณสาจะไม่ว่าง มีโปรเจกต์ก็เลยมาเข้าป่าก่อนอุ๊ยดูสิช็อกเดี๋ยวปินนะ
Here's one under Christmas here.
อ๋อ
In here you have many here.
เดี๋ยว พอมีให้เล็มอยู่นะเนี่ยท่าน นะครับ Baby baby แต่ว่าขาใหญ่อยู่นะ baby ก็ นะยังไม่เจอที่ เยอะๆเมื่อวานพูดถึงก็เยอะไหมเยอะอยู่แต่ว่าเป็นที่เก่าไง ที่เก่าที่ไหนอ่ะเคยเก็บทุกปีเนาะ แต่ว่าอยากเจอที่ใหม่ที่เจอแบบว่าอลังการอ่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่เจอ เจอแบบตะมุตะเมะแบบเนี้ย ปล่อยมันใหญ่ดีกว่า หมานแต่ baby กับเพื่อนๆค่ะวันนี้ baby ก็ นะ ดูดิ กันยุงก็ไม่กันเลย ใช่พูดเล่นนะเนี่ยดูสิ โอ้ย ดูสปอร์มันนั่น เดี๋ยว แฝดหลายเลยแฝดสี่แฝดอ้วน ให้ดูนะครับ ถมให้ก่อนถมให้น้อง ถึงไม่ใหญ่ก็โอเคนะ โน โนโน ยอยอคม ถึงมันจะดอกเล็กแต่มันขาใหญ่นะดูสิ อุ้ยตรงนี้สวยอยู่ นี่ อวบอวบนะขาเนี่ย ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะเพื่อนๆขาไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าฝนจะมาไม่ต้องรีบ เสียงรถ วะ
Yeah.
คนชี้ปั๊บ
Here, here.
อ๋อ
You see here, when you know plocka here for 2-3 days here have to be många come up here.
อ๋อมอริสอ๋อ รอ2-3 วันนะน่าจะโต แต่ว่าเห็ดฤดูร้อนเมนเดด sommar vad heter den sommar kantarell ja det är inte så stor.
กดโอ้
Yeah.
ขาใหญ่นี่ขาอวบอยู่นะป่านี้รู้สึกว่า ดอกเล็กแต่ว่าขาอวบอยู่ สงสัยที่คนที่มาเก็บก่อนเราคงไม่มาแถวนี้
You miss one, eh?
Two three โอ้โหไม่ใช่พูดเล่นนะเพื่อนๆขาดูขาดิ ที่เงียบไปทะเลาะกับยุง แต่ปกติป่านี้มาก็ไม่ค่อยเจอนะ นี่ จุมันขึ้นอยู่เลยนี่ ในโพรง นี่ถ้ารอให้มันใหญ่น่าจะ สนุกแต่ว่าเป็นเห็ดฤดูร้อนมันไม่ใหญ่อะเพื่อนๆค่ะ เขาบอกมา เพียบเลยนะอันที่เป็นตุ่มเป็นตุ่มอ่ะ ขาเตี้ย นี่เป็นตุ่มเล็กๆเลยเนาะ ป่าอยู่ ติดถนนนะเพื่อน เสียงรถ ยอก้มมา ได้เจอจุดใหญ่แล้วสงสัยโอ้ เขาก็น้องเขาก็เจอจุดใหญ่เราก็เจอเหมือนกันเลย นี่ น่าจะต้องมาซ้ำนะเพื่อนๆค่ะ ดอกเล็กเยอะๆ หนูแกรออยู่เนาะ โอ้ไม่เก็ต นึกว่าจุดใหญ่ครับเพื่อนขาแต่ดอกใหญ่ เรียกจะเสียงดังป่า นึกว่าจุดใหญ่ฮะมาฮือมา แต่ดูดิดอกเล็กๆเก็บไม่ได้ดอกเล็กๆนะ เจอดอกใหญ่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกใหญ่แล้วนะครับเพื่อนค่ะ นี่ นี่ถือว่าดอกใหญ่แล้วนะวันนี้นี่ นี่ อุ้ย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 ดูดิน้องปิดไว้ว้าย สวยสวยเลยนี่กลุ่มนี้ ดูสิหลบหลบ ว้าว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 เปิดพระอบพบนางมโนรา ไหน ชู อุ้ยแย่งน้องทากอะ ดูตัวเอิบ จุดนี้โอเคอยู่นะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมีแอบด้วย โอ้โหมีแอบด้วย ดึงเข้ามา จุดนี้ถือว่าที่สุดของวันนี้ครับเพื่อนครับ ที่สุดหมายถึงดอกใหญ่นะ <laughs> เพราะที่ผ่านมาก็มีแต่ดอกเล็กเนาะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเพื่อนๆค่ะวันนี้ดูสิ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ วันนี้ก็โอเคค่ะเพื่อนๆขาก็ได้มา เนาะ ก็ได้มาพอประมาณเพื่อนๆขาก็โอเคเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nai Sweden ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ